สวัสดีค่ะ เขียวนะคะ วันนี้นะคะ เขียวก็จะมาเชิญเพื่อนๆนะคะ ไป
ใส่กระดุมไปกระดุม
อะไรดีนะ
สวิง
ไปสวิงนะคะ
สวิงเหจับปลา
ก็ สวิงแหจับปลานะคะ ก็หนึ่งก็เพื่อนๆก็ต้
อันนั้นสวิงไม่ใช่สวิง
อ๋อตายแล้วสับวัยรุ่น
องจ่ายค่าสมาชิกนะคะ 50 บาทนะคะ
โกยโกยเลยโกย
กบอยู่ไหนอ้อม
เพื่อนๆก็จะจ่ายค่าสมาชิก50 บาทนะคะในการสวิงแหครั้งนี้นะคะ ก็ อยากให้เพื่อนๆนะคะ มาจริงๆนะคะเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเขียวก็
อ้าวโกเขาออกแล้ว
เจอคนหลอกนะคะเขียวก็ต้องไปหว่านแหคนเดียวนะคะ
เขียวไม่ได้ยินเขียวไม่ได้ยิน
ก็ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ ก็เจอเขียวได้ที่คลองแสนแสบนะคะ เขียวจะไปตั้งแหรอนะคะ ก็ยังไงนะคะก็
เจอไว้ได้ไม่อยู่ได้ยิน
ใครที่จะไปนะคะ ก็ติดต่อเบอร์ตรงนี้ได้นะคะ ก็ ขอบคุณนะคะ เขียวก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ได้ไปสนุกร่วมกันนะคะ ที่คลองแสนแสบนะคะ ขอบคุณค่ะ
มุกแกโพสต์ไปนะถ้าเขาอยาก